ลูกมีอะไรเหรอคะแม่ พาแม่เอาไปซื้อของหน่อยสิ ได้ค่ะแม่ จ้า ลูกออกไปรอแม่ข้างนอกก่อนนะ โอเคค่ะแม่ นี่เปิดแล้วแล้วก็เปิดประตู โอ๊ย นี่เปิดประตู นี่ ให้เอาตังก่อน นี่ เอาตังเสร็จแล้วแล้วก็ปิด โอเค ไป แล้วก็ออก เตรียมพร้อมออกข้างนอกกัน ไปกันลูก โอเคค่ะแม่ มาถึงแล้วลูกซื้ออะไรดี ไปซื้อขนมดีไหมคะ โอเคจ้า ค่ะแม่ ตามแม่มาเลยนะ ค่ะแม่ เอ๊ะแม่จะพาไปร้านไหนนะ ตามแม่มาเถอะนะลูก เดี๋ยวลูกก็รู้เอง ค่ะแม่ นี่ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ค่ะแม่ นี่ไงลูกร้านนี้เลย หนูเอาอันนี้นะคะแม่ จ้า เดี๋ยวแม่เอาด้วย นี่แม่เอาด้วย กี่บาทจ้า20 บาทจ้า โอ้ ถูกจัง หากปกติก็ขายถูกอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะตัง นี่ค่ะตัง ขอบคุณนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ จ้า แม่ไปนั่งกินกันค่ะคุณแม่ โอเคจ้า อ่ะลูก อร่อยมากเลย จริงเหรอคะแม่ จริงจ้า